ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้ก็ด้านหน้าของเราจะเป็นวัดอรุณแล้วก็วัดกัลยาณมิตรนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านวินเซอร์หรือว่าบ้านคุณพระประกอบนะครับ จะเป็นบ้านเก่าบ้านโบราณเนาะ นานแล้วนะ อันนี้ก็ยังมีอยู่โบสถ์ซานตาครูซนะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนั้นที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านั่นก็คือจะเป็น สะพานพุทธนะครับทุกคน ถัดไปนู่นไกลๆจะเป็นสะพานพฤหัส <laughs> ล้อเล่น สะพานพุทธเฉยๆ ยังไม่มีสะพานพฤหัสอยู่แถวนี้นะ ถ้าตรงนี้สะพานพุทธข้างหลังก็เป็นสะพานอังคาร พอแล้วไปเดิน อุ๊ยไฟติดแล้วไฟติดแล้ว นี่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยตอนกลางคืนนะสะพานพุทธจะสวยนะเพราะว่าก็จะมีไฟตรงนี้ก็จะเปิดไฟนะครับด้านที่จะเป็นวัดซันตาครูซนี่ไงนี่เห็นไหม ด้านใน วัดซันตาครูซ นี่ชุมชนก็เดินเข้าไปด้านในเลี้ยวขวาจะเป็นชุมชนกุฎีจีนสามารถที่จะเข้าไปชมบรรยากาศได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปให้ทุกคนได้แบบดูบรรยากาศการแบบว่ามาเดินท่องเที่ยวของเราในวันนี้นะครับวัดซันตาครูซ มันมีคนมาแบบปั่นจักรยาน สวยมากเลย เมื่อมุมนี้คือมันเป็นมุมที่แบบ เห็น วิวทิวทัศน์อะไรเงี้ยเห็นชุมชนเมืองสวยมากทุกคน โอ้ โรงเรียนซันตาครูซศึกษานะครับ เนี่ยด้านข้างก็มีที่นั่งนะ สามารถบอกว่ามานั่งดื่มเครื่องดื่มซื้อน้ำมาอะไรแบบเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็มานั่งดื่มตอนค่ำได้นะชมวิว แล้วก็ดื่มเสร็จก็เก็บออกไปด้วยเนาะ นี่ บรรยากาศ ว้าว สวยงาม อุ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วยทุกคน ฟินเวอร์ <laughs> ฟินเวอร์ไป ก็ เดี๋ยวเราก็จะ เดินย้อนกลับไปฝั่งทางนี้เพื่อที่จะแบบพาไปดู สะพานพุทธต่อนะฮะ ซานตาครูซ ไป นี่สะพานพุทธสะพานพุทธ อุ้ยมีเรือด้วย ตอนนี้คือมีอะไร เรือลาก อันนี้น่าจะเป็นลากทรายปะ ใช่ไหม เรือลากทราย เนี่ยข้างหน้าของเราคือจะเป็นสะพานพุทธยอดฟ้านะครับ สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 นะ ปี 2472 นะ ตอนที่กรุงเทพมหานครครบ 150 ปีนะครับ ก็เขาทำมาจาก เหล็กนะเนี่ยเห็นไหมสีเขียวๆนั่นคือเป็นเหล็กนะทุกคน เปิดปิดได้ให้เรือขนส่งขนาดใหญ่เนี่ยเขาแบบ ใช้บริการได้นะเนาะ ก็ถ้าแบบเรื่องของความสูงก็ประมาณ7เมตร30 7เมตร30ประมาณนี้ แล้วก็กว้างก็ประมาณ 10 เมตร ก็คือเปิดใช้ตั้งแต่นู้นพอ6 เมษายน 2475 นะครับ นานแล้วนะ เห็นไหมอุ้ยเรือ ให้ดูเรือให้ดูเรือ โอ้โห เขาใช้เรือสามลำเลยเหรอ คือมันมีแบบเรือด้านหน้าสามลำใช่ปะแล้วก็มีเรือด้านหลังอีกนะ เออ เอาสิเอาสิ สุดยอด น่าสนุกเนาะคือเคยดูคลิปของคนเรือที่เขาแบบว่าอาศัยอยู่บนเรือมันน่าสนุกมากเลยนะทำกับข้าวทำนู่นทำนี่อยู่บนเรืออะไรเงี้ย น่าสนุกสนานดี <laughs> อยู่บนเรือตลอดเวลา เดินทางบนเรืออะไรเงี้ย นี่เขาก็โอ้โห สุดยอด หนักแล้วนะ ไปทุกคนเดินต่อเดินต่อ นี่ตอนนี้คือที่เราเห็นอยู่ด้านหน้า สีขาวๆตรงนั้นคือวัดประยุรวงศาวาสนะครับ อันนี้คือประตูระบายน้ำเนาะ มันจะเป็นสะพานที่สามารถยกได้นะครับ เพื่อที่จะแบบว่า เผื่อแบบมีอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ย มันจะอะไรมันจะไอ้นั่น แล้วก็หยุดไว้สรุปคือมันจะไอ้นั่นคืออะไร ก็ เดินเล่นๆ บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวให้ดู เรือมีเรือท่องเที่ยวนะอันนี้คือเป็นเรือแบบนักท่องเที่ยวเหมือน เป็นเรือพาเที่ยวอะไรเงี้ยนะฮะ น่าจะเป็นแบบการรับประทานอาหารรอบเย็นนะ